สวัสดีครับ อยู่กับ Toyota Land Cruiser Prado นะครับ คันนี้มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตา ครับ ตารถขึ้นมานะครับ มาดูเมนูหลักก่อนนะครับ ฟังก์ชันเดิมนะครับ ตัวนี้มีกล้องนะครับ กล้องเลี้ยวตาม มีเส้นบอกระยะเหมือนเดิมนะครับ กดทีนะครับหน้าหลักนะครับ กล้องถอยหลัง นะครับ เลี้ยวเส้นระยะอยู่เหมือนเดิม ครับ นะ ปรับมุมมองนะครับ อันนี้นะครับอ่า ซีดีเดิมนะครับ เข้าที่นี้ ซีดีเดิม นะครับ รอเล่น ซีดีก่อนนะครับ อ่า ซีดีเดิมนะครับ control ได้ปกติ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่า มานี้เสร็จมาดู เอฟ เอ็ม
And establish a clear definition of.
เอฟ เอ็มเดิมนะฮะ ก็ control จากหน้าจอนี้ได้นะครับ control
ยกของเด็กยกของในร้านยา
control จากบนมาจอล่างนี้นะครับ
ต่างๆ ด้วยความที่แบบอยู่ในร้าน
จัดรายการกับดิฉันมา ยี่สิบ กว่าปีไม่น้อย
โอเค ตอนนี้มาที่ YouTube นะครับ YouTube เข้ากด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ YouTube ก็จะมานะครับ
สีกาสั่งนาคละกันนะคะ พิเศษให้สำหรับพ่อนาคเลยละกันนะคะ
นะครับ เสียงก็คือเหมือนเดิมนะฮะ ชุดเครื่องเสียงเดิมนะครับ แน่นเหมือนเดิมครับผม โอเค หลักๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จอก็เป็นจอ ทู เค นะครับ เหมือนเดิม กดปุ่มทุกอย่างใช้งานได้หมด ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ